สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ นี่ก็คืออิฐหินปูนทรายท่านผู้ชม มีอิฐบล็อกนะคะ มีอิฐบล็อกแล้วก็มี เอ่อ หินทรายค่ะท่านผู้ชม แต่ว่า สาวดำก็ เอ่อบอก FC ร่วมบุญนะคะ FC ที่รักทุกท่านนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะโอ้เห็นอันนี้แล้วก็ชื่นใจว่าลูกก็ช่วย เนี่ยค่ะมันก็เลยร่มมันก็เลยงามค่ะกล้วยในงามร่มรื่นดีมากท่านผู้ชม ค่ะ นี่นะคะ อิฐยังเหลืออีกสี่ร้อยก้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเอามาให้หมดแล้วค่ะ สวนธรรมแห่งนี้นะคะ พ่อปู่ก็บอกว่า ทั้งพ่อปู่แม่ย่าท่านก็บอกว่า จะได้ สมนาคุณ FC นะคะ ถ้าท่านใดพอมีปัจจัยจะช่วย อย่าลืมช่วย สวนธรรมนะคะเพราะว่าปัจจัยก็ยังไม่พอท่านผู้ชม นะคะค่าช่าง ค่าช่างรวมเบ็ดเสร็จก็หมื่น เพิ่มเป็นหมื่น เพิ่มเป็นหมื่นหนึ่งพันท่านผู้ชมเพราะว่าเขาขุดดินเองนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ค่ะ อ่า <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ FC ที่รักทุกท่าน มีช่างอยู่สองคนค่ะแล้ว ค่ะ แล้วก็ช่างก็ทำงานดีมากท่านผู้ชม ช่างที่บ้านหนองดูเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะช่างก็ขุดดินเองนะคะนี่ลูกนี้ จ้ะ ช่างก็ขุดดินนะคะ ขุดดินเองค่ะขุดดินขุดดินขึ้นใส่นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ช่างก็ช่วย สาวดำมันก็ช่วยพ่อปู่นะคะเพราะว่าเป็นสวนธรรมค่ะถ้าเป็น นั่นก็ไม่ได้นะคะอันนี้เป็นสวนธรรมนะคะแล้วก็เลย ช่วย เพื่อช่วยสร้าง ทำบุญร่วมบุญสร้างทำบุญทำกุศลด้วยกัน นะคะขุดเองค่ะผู้ชม ขุดดินขึ้นไปตรงโน้นนะคะ ไปถมที่ขึ้นมาที่เราจะต้องเทปูนนะคะ นะคะ พ่อปู่ <laughs> พ่อปู่ก็กวาด สถานที่ก็ ท่านผู้ชมนู้นค่ะพ่อปู่ท่านก็กวาดทั้งที่ ค่ะท่านก็กวาดเช้ากวาดเย็นของท่านแล้วก็เดินจงกรมตรงนี้ ค่ะเป็นปีละปีปีนี้ปีที่สองแล้วพ่อปู่สามแปดแปดนะคะท่านก็ทำท่านก็กวาดไปจนถึงนู้น นะคะท่านผู้ชม <laughs> ค่ะ ท่านผู้ชม เห็นนะคะ นี่ค่ะ อืมไม่ใช่น้อยนี่เนาะ เนี่ยท่านผู้ชมสาวดำก็มาเก็บภาพให้ FC ได้เห็นนะคะตอนนี้ก็ นี่นะคะช่างก็จะถมดินขึ้นมาสูงพอสมควรท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ช่วยเหลือเจือจุนสวนธรรมแห่งนี้นะคะ นี่ก็ ช่างนะคะ ตอนวันนี้ก็ได้ไปช่วยทำที่ อาบน้ำที่วางถ้วยวางชามล้างถ้วยล้างชามให้กับแม่ย่านะคะ ก็ได้ไปทำให้แล้วแต่นี้เราก็ ทำ โอ้เห็นพ่อเจ้าพ่อไก่พ่อปู่ไก่ค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธท่านตั้งให้นะคะ นะคะ นี่ก็ปัจจัย FC ทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม สามหมื่นกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ วันนี้นะคะ นี่นะคะช่างสองคนนะท่านผู้ชายทั้งมี ผู้ชายสองคนทำตั้งแต่เช้าเลยค่ะ นะคะวันนี้ก็ได้ของขวัญจากพ่อปู่ไปแล้ว <laughs> ได้เป็นคนแรกนะท่านผู้ชมเหมือนกับพวกแม่บ้านเข้ามาช่วยกันทำความสะอาดออกจากบริเวณสวนธรรมนะคะ นะคะ ได้ งวดก่อนนู้นเนี่ยได้แปดแปดสามงวดเมื่อกี้ก็ได้ห้าเจ็ด เจ็ดห้าที่ท่านได้ตอนวันที่คืนที่สิบหกนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ ประมาณสักสองวันก็ได้เทใช่ไหมลูกนี่ จ้ะแล้วก็เอาเทอันอันนี้อันนี้เป็นชั้นที่ว่า ชั้นเป็นชั้นข้าวกับที่วางพระพุทธรูปนะลูกเนาะ แล้วก็อีกชั้นที่สองเนี่ยค่ะก็จะเทตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะที่ช่างเขาทำแผนไว้เนี่ยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ ดูแลสวนธรรมแห่งนี้มาตลอดนะคะ ค่ะ ดูแลสวนธรรมแห่งนี้มาตลอดนะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมค่ะพ่อปู่แม่ย่าท่านบอกว่างวดนี้ ท่านจะไม่ให้ผิดหวังนะคะท่านจะสมนาคุณ FC ทุกๆท่านค่ะอย่าลืมเลขทะเบียนรถสาวดำนะคะท่านผู้ชมศูนย์ หกศูนย์หกเจ็ด ทะเบียนรถนะคะแล้วเลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านมาให้หกสามเก้าแล้วก็อะไรแล้วก็เก้าหกหรือหกเก้านะ นะคะแล้วก็เลขพ่อแล้วก็เลขอ่าสูตร พ่อปู่สามแปดแปดที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านท่านนั้น สอนไว้นะอันนั้นก็คือที่สาวดำอยู่นะคะสาวดำอยู่ค่ะท่านผู้ชม ปัจจัยท่านไหนที่มีปัจจัยพอจะช่วยนะคะท่านผู้ชม ปัจจัยก็ยังไม่พอค่ะค่าช่างก็หมื่นกว่าบาทนะคะเพราะว่าเขาตอนแรกเราจะจ้างคนขุดดินมันไม่มีค่ะช่างเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคุณคุณแม่เดี๋ยวพวกผมพากันพากันไอ้นั่นเอง พากันขุดเอง <laughs> นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยสาวดำอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะสาวดำอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะเมื่อกี้สาวดำไปตลาดไปเสือไปสั่งปูนสั่งอะไรนั่นแหละค่ะก็เลยนี่ปิดไว้เนี่ยสาวดำอยู่นี่ค่ะกับยาย่า แต่พ่อปู่ก็อยู่ตรงโน้นนะคะแล้วก็พ่อปู่ พ่อปู่ โอเล่เมื่อก่อนท่านอยู่ตรงโน้นค่ะท่านผู้ชมนี่พ่อปู่โอเล่กลับไปอยู่ดูแลคุณยายก็หมายถึง คุณแม่ของพ่อปู่โอเล่นะคะคุณพ่อท่านเสียไปเมื่อ เมื่อช่วงเข้าพรรษานั่นแหละค่ะ แล้วก็อีพ่อปู่อีกรูปนึงท่านก็อยู่โน่นนะคะ อยู่กันคนละมุมเลยคนละแจค่ะ สาวดำมาอยู่นี่โอ้ยสวดมนต์ได้คล่องมากท่านผู้ชม สวดมนต์ได้ดีมากค่ะเพราะว่ามันเงียบแล้วมันก็อากาศมันก็ไม่ร้อนไม่อบอ้าวไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องมีแอร์อากาศร่มรื่นดีมากท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็ นี้รถคันนี้สาวดำก็เช่า เช่ามาเขาเอาเอาไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะสาวดำก็ได้ใช้รถเก๋ง เช่ารถเก๋งมาอยู่ สี่ห้าวันนะคะตอนนี้เขาก็เอาไปแล้ว นี่นะคะก็เช่ารถคันนี้กลับมาอีกเนี่ยค่ะทะเบียนรถเต็มๆเลยค่ะแต่ปกติเขาจะร้องนะถ้าเขาจะให้โชค งวดนี้เขาไม่ร้องเลยท่านผู้ชม เลยไม่ได้สักบาทเลย <laughs> ไม่ได้บอก FC เลยห้าเก้าเจ็ดเนี่ยค่ะ สาวดำก็ แต่พ่อปู่บอกว่าจะให้ FC ถูกนะคะ ให้ FC ถูกเพราะว่า FC นั้น จะได้ ช่วย งวดรถ คือช่วยรถอะค่ะ รถคือก็หมายความว่ารถรถ สาวดำคันขาวอะที่เอาไปไอ้นั่นไว้อะค่ะ ที่เอาไปซ่อมไว้นะคะพ่อปู่บอกว่า ให้ FC ให้ถูก จะได้ช่วยเรื่องรถสาวดำ นะคะช่วยสวนธรรมเพราะว่าสาวดำไม่ได้มีรายได้ตรงไหนนะคะพ่อปู่ท่านพูดแบบนี้แหละสาวดำก็พูดให้ท่านฟังตามตามที่สาวดำพูดกับท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน มีโชคกับสวนธรรมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับ เอ่อ FC ท่านไหนที่พอจะมี ที่พอจะมีปัจจัย นะคะส่งมาช่วยค่าช่างยังไม่มีค่ะค่าของจ่ายหมดแล้วนะคะ ค่าของจ่ายหมดแล้วท่านผู้ชม อ่าลูกลูกไปเอาไอ้ถังมาก่อนครับผมลูกนะเอาถังโน้นมานี่ลูกมาตั้งนี่เลย
ถังอันไหนครับ
อยู่หน้าห้องน้ำลูก ถังเอาหน้าห้องน้ำมาตั้งนี่ลูกลูกจะได้เอาลงตรงนี้เลย อ่า ค่ะอันนั้นน้ำกินท่านผู้ชม นะคะ เนี่ยค่ะที่ช่างเขาก็มาทำ ตรงนี้ให้สาวดำค่ะ อ่าช่างที่ทำ พื้นนั่นแหละค่ะเขาก็มาทำนี่ให้ ให้กับ สาวดำค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาก็มาทำ มาทำพื้น เอาแค่นี้แหละค่ะแล้วก็ ใช้อันขึ้น ไม่ได้เป็นที่ แล้วก็ก่ออิฐบล็อกก่อขึ้นไปที่เป็นห้องน้ำค่ะท่านผู้ชม ของสาวดำนะคะแบบนี้แหละค่ะแต่ก็ทำมันนู้นเสร็จแล้วเขาถึงจะมา ก่ออิฐบล็อกให้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะทำที่ล้างจานค่ะ ทำที่ล้างจานให้คุณแม่ นะคะ แล้วก็ต่อสายยางสายยางต่อมันแล้วก็ตั้งแต่ลูกบุญธรรมเขา เปลี่ยนไอ้นั้นให้หมดนะคะทีนี้เราก็ยกจับสายยางดึงมาตรงนี้แค่ใกล้ๆก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะกับ FC ทุกคนที่ไม่ทอดทิ้งสวนธรรมนะคะ ปัจจัยยังไม่พอนะคะท่านผู้ชม นะคะ ยังขาดอีกสี่ห้าพันนั่นแหละค่ะ นะคะ แต่ค่าของหมื่นกว่าบาทเนี่ยจ่ายหมดแล้วค่ะ ค่าของหมื่นกว่าบาทจ่ายหมดแล้วนะคะทีนี้ก็เหลือเหลืออิฐบล็อกอีกห้าร้อยก้อน นะคะ นี่มาตั้งตั้งตรงนี้ลูก อันนี้อันนี้น้ำมนต์ใช่ไหมอันนี้จะตั้งอย่างนี้เนาะ เออน่าจะเป็นฝั่งโน้นไหมลูก ฝั่ง
ตรงไหนตรงนู้นก็ได้ครับ
จ้ะในลูกในลูกไปเลยไป อืม อืม เถิบเถิบไปอีกลูกเถิบไปเออโอเคนี่ลูกมามาตรงนี้ก่อนเอออย่างนี้เนาะเออ
ครับผม
โอเคลูก เอออ่ะไปเลยค่ะลูก ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น น้ำถังอันนี้ถังน้ำมนต์นะคะ ถังน้ำมนต์ที่พ่อปู่ทำไว้ให้ญาติโยมมาอาบน้ำมนต์อันนี้สาวดำไปขอขอเข้ามางามงามว่าจะเอามาปลูกรอบสวนธรรมค่ะสะระแหน่สวยมากท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะนี่ลูก ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลนไว้แบบนี้ สำหรับให้ พ่อปู่ท่านจะอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อย่าลืมนะคะ FC ที่รักจ๋าทุกๆท่านค่ะใครที่พอมีปัจจัยจะช่วย สาวดำนะคะช่วยสาวดำให้ เราร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วนะคะช่วยสาวดำให้มีกำลังใจ ที่ว่า ยังไม่มี FC ท่านไหนทอดทิ้งนะคะ สาวดำก็ตั้งใจค่ะ เราจะต้องปังๆสักวันหนึ่งค่ะ อย่างงวดเมื่อกี้นี่นะคะถ้าเป็น ถ้าเขียนเป็นพ่อปู่ศรีสุโธก็คงจะดังระเบิดเปิดเปิดเนาะเนาะ FC นะคงจะถูกกันทุกคนเลยค่ะ นะคะแปดศูนย์สามแปดนะที่พ่อปู่เขียนค่ะวันนี้พ่อปู่ท่านลงนั่นมาเองแต่อย่าลืมนะคะ อาจจะเข้าสองตัวบนล่างแล้วสามตัวด้วยก็คือเลขในใบของ พ่อ พ่อปู่สามแปดแปดที่สูตรคำนวณท่านที่พ่อปู่สอนให้ แล้วก็เลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้ก็คือเลข อะไรล่ะหกสามเก้าแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็หก แล้วก็เก้าหกนะคะเก้าหกหรือหกเก้าเนี่ยแหละไอ้สาวดำก็ จำไม่ได้แต่จำได้แค่ว่าแค่นั้นเนาะ อ่าเนี่ยค่ะสาวดำก็นอนนี่แหละกับยาย่าลูกสาวของโตโต้ค่ะ ขอทุกๆท่านมีความสุขมากๆขอทุกๆท่านโชคดี ขอให้ทุกท่าน มีความเคารพ ศรัทธาพ่อปู่แม่ย่าด้วยใจจริงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเราจะได้ร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อที่จะสร้างสวนธรรมให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกคน ใครที่จะช่วยก็ส่งปัจจัยมาที่ธนาคารกรุงไทย สี่สองสองศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ขอทุกท่านโชคดีจ้า